คลิปวิดีโอนี้นะครับเรายังอยู่กับการใช้ indicator ตัว LWMA นะครับ โดยเราจะใช้ Price Action นะครับควบคู่กับตัว LWMA แล้วก็ใช้ indicator ตัว RSI ในการประกอบหาจังหวะการเทรดนะครับ ผลที่ได้นะครับตัว RR เนี่ยสูงถึง 1 ต่อ 6 เท่า ขั้นตอนการทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยครับ สวัสดีพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ในอาทิตย์นี้เองเนี่ยผมมีเทคนิคการเทรดนะครับ โดยเราจะยังใช้ตัว Indicator ตัว LWMA ครับ โดยผมจะใช้ควบคู่กับในส่วนของ Price Action ตัว Engulfing นะครับ แล้วก็จะใช้ RSI ในการหาเทรนนะครับในเรื่องของการเปิด Order Buy และ Sell สำหรับกลยุทธ์ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถนำกลับไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในส่วนของ Stock Forex แล้วก็ Crypto ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เรามาดูในเรื่องของการติดตั้งตัว Indicator กันก่อนนะครับสำหรับตัว Indicator ตัวแรกที่เราจะใช้นะครับ ก็คือตัว Moving Average ครับ Moving Average นะครับ เราจะใช้ period ที่ 14 ครับ แล้วก็ใช้ตัว method เป็นตัว Linear Weight นะครับ ส่วน Indicator อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือตัว RSI สำหรับ RSI นะครับ ก็จะใช้ period 14 เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ตัว Level นะครับ เราจะใช้แค่ Level 50 เพียงเส้นเดียวนะครับ ในการบอกเทรนครับ ในส่วนของภาพรวมการเทรดในวันนี้นะครับ ผมจะใช้ตัว Price Action นะครับ ในการบ่งบอกถึงจังหวะการเทรดทั้ง Buy และ Sell นะครับ โดยเราจะดูควบคู่กับตัว Indicator ตัว LWMA นะครับ เป็นการบอกเทรนของ Buy และ Sell แล้วก็ Confirm ซ้ำที่ตัว RSI ครับสำหรับ step การเทรดนะครับ มีไม่มากครับ เดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกันเลยครับครับ แล้วก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Price Action นะครับ ตัว Engulfing ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ เรามาทวนซ้ำกันเร็วๆนะครับ ก็คือในส่วนของ Bullish Engulfing ครับ กราฟแท่งแรกนะครับ จะต้องเป็นกราฟแท่งสีแดงนะครับ โดยตัว Body เนี่ยจะต้องเล็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟแท่งถัดไปครับ จะเป็นตัว Body สีเขียว โดยมีขนาด Body ที่มากกว่าแท่งแรกนะครับ อย่างน้อย 3 เท่านะครับ ส่วนตัว Bearish Engulfing นะครับ จะตรงข้ามกันครับก็คือตัว body ตัวแรกนะครับ จะเป็นสีเขียวครับ ตัว body จะเล็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของ body ตัวถัดมานะครับ จะต้องมีการปิดเป็นตัว body สีแดงครับ แล้วก็ตัว body นะครับ จะต้องมากกว่าตัว body แรกนะครับ ประมาณ 3 เท่าครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ buy step กันนะครับสำหรับ buy step นะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราจะต้องมองหาตัว bullish engulfing ก่อนนะครับ เมื่อเราพบแล้วนะครับ เราจะไป confirm ในส่วนของ step ที่ 2 ครับสำหรับ step ที่ 2 ครับ ตัว body นะครับ ตัวกราฟเนี่ยต้องมีการปิดตัวเหนือตัว LWMA 14 นะครับ เมื่อพบแล้วนะครับ ให้ไป confirm ตัว indicator ตัว RSI ครับสำหรับตัว RSI เองเนี่ยต้องมีการปิดตัวเหนือตัวระดับเลเวล 50 เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้นะครับเป็นการ confirm ว่าในส่วนของทิศทางราคาเป็นในส่วนของขา buy ครับ เมื่อพบทั้ง 3 step แล้วเนี่ยให้ทำการเปิดออเดอร์ buy ในกราฟแท่งถัดไปสำหรับกลยุทธ์นี้นะครับ เราจะวาง stop loss นะครับ เป็นตัว low เดิมนะครับ ย้อนกลับไป 3 แท่งครับ ส่วนตัว TP ครับ เราใช้ RR ที่ 1 ต่อ 6 เท่า ครับ จะเห็นได้ว่าออเดอร์ไม้นี้นะครับ สามารถ TP ไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของตัว buy step กันนะครับ ขั้นตอนแรกครับ มองหาในส่วนของตัว bullish engulfing pattern ครับ เมื่อพบแล้วเนี่ยให้ไปทำการ confirm ว่าตัวกราฟที่ปิดนะครับ เหนือกว่าตัว LWMA 14 ครับ เท่านั้นไม่พอครับ ให้ไป confirm ตัว RSI ด้วยนะครับสำหรับตัว RSI นะครับ ต้องปิดตัวเหนือเส้นระดับ 50 ขึ้นมา เมื่อพบทั้ง 3 step นะครับ เราจะทำการเปิด Order Buy ในกราฟแท่งถัดไปสำหรับตัว Stop Loss นะครับ เราจะวางที่ตัว low เดิมนะครับ ย้อนกลับไป 3 แท่งครับ แล้วก็ TP ใช้ RR อยู่ที่ 1 ต่อ 6 เท่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Sell Step กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมองหาตัว Bearish Engulfing Pattern ก่อนนะครับ เมื่อพบแล้วนะครับ ให้ไป confirm ในส่วนของตัว Indicator ตัว LWMA ครับ กราฟเนี่ยต้องมีการปิดตัวต่ำกว่านะครับ ตัว Indicator ตัว LWMA 14 ครับ เมื่อพบแล้วนะครับ ให้ไป confirm ตัว RSI ด้วยสำหรับตัว RSI นะครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าระดับเลเวล 50 ลงมาครับ เมื่อพบทั้ง 3 step แล้วเราจะเปิด Order Sell ในกราฟแท่งถัดไปนะครับสำหรับตัว Stop Loss นะครับ เราจะวางที่ตัว High เดิมย้อนกลับไป 3 แท่งครับ High ไหนสูงสุดเราใช้ High นั้นนะครับ แล้วก็ TP ใช้ RR อยู่ที่ 1 ต่อ 6 เท่า ครับ จะเห็นได้ว่าในส่วน Order ไม้นี้นะครับ เราก็สามารถ TP ไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทวนในส่วนของ sell ซ้ำกันนะครับ ขั้นตอนการเปิด Order Sell นะครับ ขั้นตอนแรกครับ มองหาในส่วนของตัว Bearish Engulfing Pattern ครับ เมื่อเราพบแล้วนะครับ ให้ไปดูว่าในส่วนของกราฟนะครับ มีการปิดตัวต่ำกว่าเส้นตัว LWMA 14 นะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของ Indicator ตัว RSI ครับสำหรับ RSI นะครับ ต้องต่ำกว่าระดับ Level 50 ด้วยครับ เมื่อพบทั้ง 3 step แล้วเราจะทำการเปิด Order Sell ในกราฟแท่งถัดไปสำหรับตัว Stop Loss เราจะวางที่ตัว High เดิมนะครับ ย้อนกลับไป 3 แท่งนะครับ แล้วก็ TP ใช้ RR อยู่ที่ 1 ต่อ 6 เท่า ผมได้ลองนำกลยุทธ์นี้นะครับไปเขียนเป็น EA ครับและทดลองรันในตลาด 1 ปีนะครับ ผลที่ได้นะครับจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใน part ถัดไปกันเลยครับ ครับแล้วนี่เป็นผลการ backtest นะครับ ผมทำการ backtest ที่ตัว Product ตัวทองครับ โดยใช้ time frame ที่ H1 ครับสำหรับการ backtest นะครับใช้ระยะเวลานะครับ 1 ปีในช่วงเดือน 4 ปี 2023 ถึงเดือน 4 ปี 2024 นะครับ ในเรื่องของการเทรดนะครับ เปิดออเดอร์ไปทั้งหมด 27 ออเดอร์ เปอร์เซ็นต์ตัว winning นะครับอยู่ที่ 22%ครับ แล้วก็ RR เนี่ยสูงถึง 1 ต่อ 6 เท่า สำหรับตัว maximum drawdown นะครับจะอยู่ที่ 30%ครับสำหรับตัวเปอร์เซ็นต์ profit กลยุทธ์นี้นะครับอยู่ที่ 80%กลยุทธ์นี้นะครับเหมาะในช่วงที่ตลาดเป็นเทรนนะครับ แล้วก็ค่าเริ่มต้นที่ผมใช้เนี่ยผมใช้หลอตอยู่ที่ 0.02 แล้วก็ในส่วนของเงินเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 US ดอลลาร์ครับ Strategy Rank นะครับอยู่ที่ 3 ดาวด้วยกันครับ เพราะว่า RR นะครับมากกว่า 1 ต่อ 1 เท่านะครับ Maximum Drawdown น้อยกว่า 30%แล้วก็ในส่วนของตัว Percent Profit ครับมากกว่า 10%นะครับ หากเพื่อนๆนะครับสนใจ EA นะครับสามารถติดต่อขอเข้ามาได้ทางอีเมลที่ผมแนบไว้นะครับ อย่าลืมนะครับทำการ backtest นะครับแล้วก็ optimize ค่านะครับจะได้ค่าที่เหมาะกับตัวเรานะครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมจัดทำนะครับ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเทรดสวัสดีครับ